สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตจากช่อง ArtBake นะครับ คลิปนี้นะครับจะทำขนมปังไส้กรอกแบบใส่ถาดนะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ส่วนผสมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันครับ แต่ก่อนจะไปทำนะครับฝากคลาสออนไลน์ของผมไว้ด้วยครับ ก่อนจะไปทำขนมปังนะครับ ผมก็ขอฝากคลาสออนไลน์ของผมไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อยากเรียนคลาสออนไลน์กับผมนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ตามลิงก์ข้างล่างที่ผมแปะไว้ให้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ไปทำขนมปังกันเลย ขั้นแรกนะครับมาดูที่ส่วนผสมกันก่อนนะครับ ในโถผสมที่ผมใส่ไว้ก็จะมีแป้งขนมปัง น้ำตาล แล้วก็นมผงนะครับ ใส่รวมกันในโถผสมเรียบร้อย จากนั้นนะครับของเหลวนะครับก็จะมี น้ำนะครับ น้ำแข็งเนาะนมจืด แล้วก็นมข้นหวานนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับจะเป็นไข่ไก่นะครับ เนยจืดนิ่มแล้วก็เกลือสุดท้ายก็จะเป็นยีสต์นะครับยีสต์ชนิดหวาน เดี๋ยวเราไปดูต่อที่เครื่องผสมได้เลยครับ เริ่มต้นด้วยการนะครับเปิดเครื่องให้ส่วนผสมของแห้งกระจายตัวนะครับ พอกระจายตัวเล็กน้อยนะครับ เราก็ตามด้วยของเหลวได้เลยนะครับ ใส่ของเหลวลงไป ผมใส่น้ำแข็งนะครับ เพื่อช่วยควบคุมอุณหภูมิของโดนะครับ นวดเสร็จโดจะไม่ร้อนเนาะ ก็ถ้าโดร้อนเนี่ยยีสต์ก็จะทำงานเร็วแล้วก็เหม็นกลิ่นยีสต์นั่นเองนะครับ ส่วนผสมนะครับเริ่มเข้ากันนิดหน่อยแล้วนะครับ ขอเปิด speed นะครับ ปรับ speed เป็นระดับกลาง ให้ส่วนผสมเขารวมตัวหรือว่ารัดตัวกันมากกว่านี้นิดหนึ่ง ได้ระดับนี้นะครับ ผมจะใส่ยีสต์นะครับ ใส่ยีสต์ลงไปนวดต่อ 1-2 นาทีครับ ให้ยีสต์กระจายตัวก่อนนะครับ โอเคนะครับ พอครบ 1-2 นาทีนะครับ ตามด้วยเกลือ นวดต่อจนเนียนนะครับ ใส่เกลือนะครับ นวดต่อจนเขามีโครงสร้างแข็งแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คฟิล์มดู เอามือแตะน้ำนะครับ แล้วก็ดึง นะครับ แบ่งออกมา จับขึงฟิล์มออกนะครับ โอเค ยืดหยุ่นระดับนี้นะครับ โครงสร้างได้ประมาณนี้ ผมโอเคแล้ว เดี๋ยวเราใส่เนยจืดนิ่มลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็จะนวดต่อจนเนียนหรือว่าจนได้ฟิล์มบางเลยนะครับ ค่อยๆนวดนะครับ นวดไปสักพักนะครับ เราก็จะเห็นว่าโดเนี่ยมีผิวนะครับที่แววแล้วก็เนียนขึ้น ครับ จากนั้นลองเช็คฟิล์มดูครับ อาจจะเห็นนะครับว่าโดผมเนี่ยค่อนข้างแฉะไปนิดนึงนะครับ โอเค อันนี้ได้ฟิล์มบางแบบนี้นะครับ โอเคแล้ว เดี๋ยวเรานะครับรวบโดให้เขามีผิวเรียบตึง มือชุบน้ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่เนาะ หรือว่ากลัวจะขึ้นรูปยากเนี่ย แนะนำว่าลดของเหลวลงอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะช่วยได้เยอะเลย นะครับ รวบโดให้มีผิวเรียบนะครับ พักไว้นะครับ ปิดฝาหรือว่าคลุมหน้าพักไว้ประมาณ 45-60 นาทีครับ ครบเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็คโดดูนะครับ โรยแป้งนะครับ จากนั้นก็จิ้มลงไปเลยนะครับ ได้แบบนี้นะครับ เขาไม่เด้งกลับมาแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราเทแป้งโดลงบนโต๊ะกันครับ เทแป้งโดลงบนโต๊ะ โรยแป้งกันติด แผ่แป้งโดออก ตัดแบ่งโดนะครับ ผมจะแบ่งเป็นก้อนละประมาณ 70-80 กรัม นะ ตัดแล้วก็ชั่งนะครับ วางพักไว้ก่อน ตัดจนครบนะครับ จากนั้นโรยแป้งนะครับ ขึ้นรูปพรีเชฟเป็นก้อนกลม หลวมๆนะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องขึ้นรูปแน่นมาก ปั้นเป็นก้อนกลมนะครับ เก็บป้าย วางเรียงพักเอาไว้ นะครับ ถ้าติดก็โรยแป้งนะครับ โอเค ทำจนครบนะครับ พักแป้งโดไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะครับ ให้โดรีแลกซ์ก่อนนะครับ ครบเวลานะครับ เราก็จะใส่ถาดแบบนี้นะครับ ผมจะใส่2ก้อนนะครับ ตกแล้วถาดนึงเนี่ยผมจะใส่โดประมาณ 160-170 กรัมนะครับ จากนั้นเราก็ไส้กรอกนะครับ อันนี้ผมพักไว้นอกตู้เย็นนะครับ ให้เขาคลายความเย็นแล้วนะครับ เราก็เช็ดไส้กรอกนะครับ ให้แห้งเนาะ ถ้าเกิดไส้กรอกเราเปียกหรือว่ายังเย็นอยู่เนี่ย เวลาอบออกมาเขาก็จะเป็นโพรงนั่นเองนะครับ ตัวแป้งกับตัวไส้กรอกไม่ติดกัน ขึ้นรูปจริงกันครับ โรยแป้ง เดี๋ยวผมขึ้นพร้อมกันเลย2อันนะครับ 2ชิ้นเลย โรยแป้งนะครับ แป้งกันติด รีดไล่อากาศออก รีดไล่อากาศออกนะครับ พยายามคลึงนะครับ อย่าถูเนาะ ถ้าถูเนี่ยผิวอาจจะฉีกได้ นะครับ พลิกกลับด้าน นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะวางไส้กรอกนะครับ เดี๋ยวเราวัดขนาดนิดนึง นะครับ ผมวางตามยาวดีกว่า นะครับ พลิกโดนิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับ วางไส้กรอกแล้วก็ม้วนนะครับ ม้วน จากนั้นก็เก็บปลายให้สนิท เก็บไป โอเคอีกชิ้นหนึ่งนะครับเราทำเช่นเดียวกัน ทำจนเสร็จหรือว่าทำจนครบนะครับผมจะใส่ถาดไว้เลย โอเค วางเรียงพักไว้นะครับวิธีการขึ้นรูปนี้ก็จะง่ายเนาะ อีกแบบหนึ่งนะครับรีดไล่อากาศออกเช่นเดียวกัน รีดไล่อากาศออกตบไล่อากาศออกพลิกกลับด้านนะครับ จัดรูปทรงนะครับ โอเคจากนั้นผมจะตัดนะครับ ตัดเป็นสัก4แถวแบบนี้นะครับ ทำลวดลายนั่นเองนะครับหรือว่าใครจะไม่ทำก็ได้นะครับทำวิธีแรกก็ได้ เช็ดไส้กรอกให้แห้งนะครับ จากนั้นก็ม้วน ม้วนนะครับ โอเคเก็บไป วางเรียงใส่ถาดไว้เลยนะครับ โอเคซีลปลายให้สนิทนะครับวางเรียงใส่ถาด ทำจนครบนะครับผมจะคลุมหน้าแล้วก็พักโดไว้ประมาณ50นาทีนะครับผ่านไปสัก 20-30 นาทีวอร์มเตานะครับไฟบน190ไฟล่าง210องศาครับ อันนี้ครบเวลานะครับ ตกแต่งหน้าเขานิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะโรยหน้าด้วย ซอสนะครับมายองเนสแล้วก็ ซอสมะเขือเทศแล้วก็ชีสนะครับอันแรกเดี๋ยวบีบมายองเนสใส่ลงไปก่อนเลย นะครับอันนี้ผมใช้ของ QP นะครับหรือว่าใครชอบยี่ห้อไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้นได้เลย จากนั้นนะครับซอสมะเขือเทศนะครับ ที่ผมใช้ก็จะเป็นซอสมะเขือเทศไฮนะครับ บีบลงไปเลย ปิดท้ายนะครับด้วยมอสชีสนะครับ ใครจะใช้เป็นชีสตัวไหนก็ได้นะครับเชดด้าก็ได้ โอเคเอาขนมปังเข้าอบนะครับจะอบเป็นเวลา 15-20 นาทีครับ ตอนนี้เตาอบผมนะครับได้แล้ว แต่ละเตานะครับก็อาจจะต้องปรับความร้อน เป็นเตาใครเตามันเนาะ <laughs> บอกไม่ได้นะครับ แต่เนี่ยก็เป็นเวลาคร่าวๆของผมนะ โอเคครับ นี่ครบเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาขนมปังออกจากเตากัน โอเคสีสันนะครับใช้ได้เลย ถ้าอบไปเข้มกว่านี้ก็จะดีมากๆนะครับแต่ว่าแบบนี้ผมก็โอเคละนะครับพักให้เย็นแล้วมาชิมรสชาติกันครับ โอเคครับตอนนี้อบเสร็จแล้วแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมรสชาติกันนะครับว่าตัวขนมปังไส้กรอกหน้าตาแล้วก็รสชาติเป็นยังไงนะครับ โอ้โหนุ่มมากนะครับ เนื้อด้านในนะครับ น่ากินสุดๆ นี่นะครับ เดี๋ยวผมชิมรสชาติเลย จากที่ชิมรสชาตินะครับ ตัวขนมปังตัวนี้มีความนุ่มนะครับ นุ่มแล้วก็หอม มีทั้งความ เปรี้ยว ความหวาน แล้วก็ ความมันนะครับ ทั้งจากมายองเนส ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ ชีสที่เราใส่ไปนะครับ ตัวไส้กรอกนี่มีความกรึบนิดนึง ลองทำดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไป ส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ